เกษตรจังหวัดอุบลฟื้นฟูการเกษตรหลังน้ำลดช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย ประชาชนมาลอยกระทงจำนวนมากแม้ว่าในปีนี้ในหลาย ๆ พื้นที่งดจัดงาน สวนสัตว์อุบลคลายหนาวให้กับเหล่าสัตว์ต่าง ๆ หลังจากสภาพอากาศเริ่มเย็นลง ติดตามข่าวทั้งหมดนี้ได้ทางข่าวท้องถิ่นอุบลราชธานี
สนับสนุนโดย ปุ๋ยขยันเต็มแรงทุกเม็ดต้องปุ๋ยตรามงกุฎ
สวัสดีค่ะ พบข่าวท้องถิ่นจังหวัดอุบลราชธานีประจำวันที่ 20 พฤศจิกายน 2564 วันนี้พบกับดิฉันกิ่งดาวสุวาทิตค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ สำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดงานฟื้นฟูการเกษตรหลังน้ำลดช่วยเหลือผู้ที่ประสบอุทกภัย
11 อำเภอ
ที่องค์การบริหารส่วนตำบลค้อทอง อำเภอเขื่องใน จังหวัดอุบลราชธานี นายสมเพชรสร้อยสะคู รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานเปิดงานฟื้นฟูการเกษตร หลังน้ำลดช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย เพื่อเป็นการช่วยเหลือฟื้นฟูดูแลเกษตรกรผู้ประสบอุทกภัย มอบปัจจัยการผลิตทั้งด้านพืชประมงปศุสัตว์ ผลิตภัณฑ์ปรับปรุงบำรุงดิน รวมทั้งการบริการซ่อมบำรุงเครื่องจักรกลทางการเกษตร ซึ่งจะสามารถช่วยลดต้นทุนการผลิตและเป็นแหล่งอาหารในครัวเรือน และสร้างโอกาสในการเพิ่มคุณภาพผลผลิตและผลตอบแทนจากการผลิตได้ โดยมีนายวุฒิพงษ์นามบุตรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายสันติพงษ์สมศรีนายอำเภอเขื่องใน นายกมลโสภัสเกษตรจังหวัดอุบลราชธานี เกษตรอำเภอเขื่องในหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนชาวตำบลค้อทอง ร่วมงานในครั้งนี้ด้วย นายกมลโสภัสเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีกล่าวว่าจังหวัดอุบลราชธานีได้เกิดสถานการณ์อุทกภัย สาเหตุอันเนื่องมาจากอิทธิพลพายุดิเปรสชันเตี้ยนหมู่ ตั้งแต่วันที่ 24 กันยายน 2564 เป็นต้นมา จังหวัดอุบลราชธานีมีพื้นที่เสียหายจากอุทกภัยด้านพืชจำนวน 11 อำเภอ 50 ตำบล 322 หมู่บ้าน เกษตรกรผู้ประสบภัย 10,967 ครัวเรือน โดยแบ่งเป็นข้าว พื้นที่คาดว่าจะเสียหาย 68,412.25 ไร่ ด้านพืชไร่และพืชผักที่พื้นที่คาดว่าจะเสียหาย 4,116 ไร่ และไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆ พื้นที่คาดว่าจะเสียหาย 142.50 ไร่ ประมาณการวงเงินให้ความช่วยเหลืออยู่ที่ 100,200,935 บาทสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีจึงได้ร่วมกับหน่วยงานสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดงานฟื้นฟูการเกษตรหลังน้ำลดช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย กิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการมอบปัจจัยการผลิตแก่เกษตรกรผู้ประสบอุทกภัยจำนวน 200 รายดังนี้ ด้านพืชได้แก่ชะอมน้อยหน่าเมล็ดพันธุ์ผักสวนครัว กวางตุ้งผักบุ้งถั่วฝักยาวคะน้าโหระพาพริก สนับสนุนโดยสำนักงานเกษตรจังหวัดอุบลราชธานีด้านปศุสัตว์ได้แก่ก้อนเกลือแร่ สนับสนุนโดยสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดอุบลราชธานี ด้านประมงได้แก่พันธุ์ปลาสนับสนุนโดยสำนักงานประมงจังหวัดอุบลราชธานี ด้านการปรับปรุงบำรุงดินได้แก่เมล็ดพันธุ์ถั่วพร้าน้ำหมักชีวภาพพด2และพด6สนับสนุนโดยสถานีพัฒนาที่ดินอุบลราชธานี มอบต้นหม่อนพันธุ์สกลนครชำถุงจำนวน 200 ต้น สนับสนุนโดยศูนย์หม่อนไหมเฉลิมพระเกียรติอุบลราชธานีนอกจากนี้ยังมีบริการซ่อมบำรุงเครื่องจักรกลการเกษตรและการบริการเครื่องจักรกลการเกษตร โดยวิทยาลัยเทคนิคอุบลราชธานีและห้างหุ้นส่วนจำกัดบ้านและที่ดินรวมสินไทย กิจกรรมการปลูกพืชผักสวนครัวเพื่อส่งเสริมความมั่นคงด้านอาหารระดับชุมชน และการหว่านปอเทืองเพื่อปรับปรุงบำรุงดินสนับสนุนเมล็ดพันธุ์ปอเทือง โดยสถานีพัฒนาที่ดิน ไปติดตามชมบรรยากาศในคืนวันลอยกระทงในปี 2564 ประชาชนยังคงเดินทางมาลอยกระทงจำนวนมากค่ะ แม้ว่าในปีนี้นะคะในหลายๆพื้นที่งดจัดงานลอยกระทง บรรยากาศคืนวันลอยกระทงในปี 2564 ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี มีประชาชนจำนวนมากเดินทางมาลอยกระทงอย่างเนืองแน่น แม้ว่าในปีนี้เทศบาลนครอุบลราชธานี และในหลาย ๆ พื้นที่งดจัดงานเทศกาลลอยกระทง เนื่องจากในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานียังคงมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 พบผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวัน แต่ยังคงให้ประชาชนได้ลอยกระทงตามประเพณี เพื่อสืบสานวัฒนธรรมประเพณีอันดีงาม วิถีอีสานให้คงอยู่ตลอดจนได้ระลึกถึงบุญคุณของน้ำ และเป็นการขอขมาน้ำ ทั้งนี้ทางเทศบาลนครอุบลราชธานียังคอยอำนวยความสะดวกให้ประชาชนที่ไปลอยกระทง มีการเตรียมอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ เพื่อให้การช่วยเหลือผู้ประสบภัยในพื้นที่รับผิดชอบได้อย่างรวดเร็ว และทันท่วงที พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์แจ้งเตือนให้ระมัดระวังเหตุที่เกิดจากการเล่นประทัดพลุโคมลอย โคมควัน และขอความร่วมมือประชาชนปฏิบัติตามมาตรการการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด -19 อย่างเคร่งครัด เจ้าหน้าที่สวนสัตว์อุบลราชธานีปรับเปลี่ยนพื้นที่โรงเรือนเลี้ยงสัตว์นำฟางมาปกคลุมสร้างความอบอุ่นคลายความหนาวให้กับเหล่าสัตว์ต่างๆในช่วงที่อากาศเย็นลงค่ะ จากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงในช่วงนี้อุณหภูมิเริ่มเย็นและมีลมพัดแรงในช่วงนี้ไม่เฉพาะคนเท่านั้นที่ต้องเพิ่มความอบอุ่นให้แก่ร่างกายสัตว์หลายชนิดในสวนสัตว์อุบลราชธานีเองได้รับภัยหนาวต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษเช่นกันโดยเฉพาะสัตว์ป่าที่มาจากโซนแอฟริกาและแถบเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเจ้าหน้าที่สวนสัตว์อุบลราชธานีต้องนำฟางสิ่งของต่างๆที่สามารถช่วยคลายความหนาวสร้างความอบอุ่นให้แก่สัตว์นายทิติพรทองดีพันธ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการสำนักดิจิทัลและสารสนเทศรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานีกล่าวว่า สวนสัตว์อุบลราชธานีได้มีมาตรการป้องกันภัยหนาวให้แก่สัตว์ป่าในช่วงที่มีผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็น เพื่อสร้างความอบอุ่นคลายความหนาวให้แก่สัตว์ โดยนำฟางข้าวหญ้ากินนีแห้ง เข้าไปไว้ในคอกสัตว์ พร้อมกับเปิดสปอตไลท์เพื่อให้ความอบอุ่นช่วงกลางคืนในแต่ละส่วนจัดแสดงเพื่อสร้างความอบอุ่นให้แก่สัตว์ เพราะสวนสัตว์อุบลราชธานีตั้งอยู่ในพื้นที่ป่าค่อนข้างทึบ ในเขตป่าสงวนดงฟ้าห่วน เมื่อเข้าสู่ช่วงหน้าหนาว โดยเฉพาะช่วงเวลากลางคืน อากาศจะหนาวเย็นกว่าพื้นที่อื่นๆ ซึ่งส่วนจัดแสดงสัตว์ที่ต้องได้รับการดูแลอย่างใกล้ชิดช่วงอากาศหนาวเย็นนั้น คือ เต่าสุคาต้า กวางต่างประเทศ และสัตว์นักล่า เสือสิงโต ในช่วงนี้เจ้าหน้าที่สวนสัตว์อุบลราชธานีจะดูแลให้ความอบอุ่นแก่สัตว์ทุกตัวอย่างต่อเนื่องไปจนกว่าจะสิ้นฤดูหนาว ติดตามกันต่อกับราคาผลผลิตทางการเกษตร ราคาทองคำรวมถึงราคาน้ำมันค่ะ ราคาทอง ทองคำแท่งรับซื้อ 28,700 บาท ขายออก 28,800 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 28,182 บาท 44 สตางค์ ขายออก 29,300 บาท ขอบคุณ www.gotrader.or.th ราคาน้ำมันดีเซล 29 บาท 9 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ E20 30 บาท 14 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 91 31 บาท 38 สตางค์ต่อลิตร เบนซินแก๊สโซฮอล์ 95 31 บาท 65 สตางค์ต่อลิตร ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ จังหวัดอุบลราชธานีมีหมอกบางในตอนเช้า กับมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ 34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ 24 องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา 17 นาฬิกา 28 นาทีวันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา 6 นาฬิกา 3 นาที ปุ๋ยตรามงกุฎ ปุ๋ยขยันเต็มแรง วันนี้ค่ะมีข้อมูลสำหรับเกษตรกรที่ปลูกข้าวและปลูกอ้อยมาฝากกันค่ะ
ปุ๋ยขยันเต็มแรงปุ๋ยตรามงกุฎ 1888 ค่ะสำหรับข้าวอ้อยนะคะ และ 1888 บวก CS ค่ะสำหรับยางปาล์มให้ใบเขียวเร็ว เขียวทน เขียวนานสม่ำเสมอทุกใบได้มาตรฐานลำต้นโตไวสูงใหญ่แข็งแรงทนทานล้มได้ยากภูมิต้านทานเยี่ยมค่ะบำรุงให้ดินดีรากแข็งแรงละลายน้ำดีพืชดูดซึมง่าย สูตรเด็ดตอบโจทย์เกษตรกรไทยทุกคนนะคะมาพร้อมกับคู่หูอเนกประสงค์เต็มแรงไม่แพ้กันใช้ง่ายค่ะใช้ได้ดีตั้งแต่ปลูกยันเก็บเกี่ยวนะคะปุ๋ยขยันเต็มแรงปุ๋ยตรามงกุฎค่ะหาซื้อได้แล้วนะคะที่ร้านขายปุ๋ยยอดนิยมค่ะ
คุณผู้ชมสามารถรับชมข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่เพจอุบล VR Cable TV และเพจข่าวอุบลราชธานีโสภณเคเบิลทีวีค่ะ รวมไปถึงช่อง 45 4Z New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรืออาจารย์สีส้ม สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านติดตามรับชม สวัสดีค่ะ